โอเค จอ 32 นิ้วนะครับ LG Serial Number ข้างกล่อง นะครับ ต่อมา นี้ Serial Number หลังจอนะครับ โทษที โฟกัสให้นี่ Serial Number หลังจอนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ไกลโอเค จอต่อไว้แล้วนะครับ test เรื่อง ตามที่ลูกค้าแจ้งก็คือตัว Color banding นะครับ สีขาวเนาะ สีสว่างมีปัญหาเนี่ย ผมลองเปิดหน้าจอสีสว่างนะครับ อันนี้สว่าง สีขาวเลย ยังไม่พบจุดที่มันเป็น banding เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขาวทั้งเกือบทั้งจอเลยครับ ไม่มี banding นะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ จะเป็นตัว testing ตัว LED นี่นะครับ เป็น Dynamic Test Banding นะครับ ซึ่ง ตัวแท่งด้านบนนี้ นะครับ จะเป็นตัวอย่าง example for color banding on natural gradient นะครับ คือถ้ามันเป็น banding สีจะสังเกตเห็นว่าเป็นแท่งๆ จะไม่ smooth นะครับ สีมันออกเป็นแท่งๆแบบนี้ เนาะ เดี๋ยวสีไม่เรียบว่างั้นเถอะอย่างนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วคือตัวด้านล่างจะเป็นตัว testing นะครับ นี่ ตัวนี้ถ้าเป็น natural scale นะครับ natural scale เนาะ มันก็จะไล่ไป แบบ smooth นะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ นี่ อันนี้คือการทดสอบ นะครับ ไล่สเกลไปนะครับ testing นะครับ อันนี้ไล่สเกล เห็นไหมฮะ ว่า ไม่มีอาการที่เป็น banding หรือเป็นแท่งๆนะครับ สีก็ smooth ดี นะครับ ขออนุญาต นี่เอาไว้ นี่นะครับ สีจะเป็นสเกลที่ smooth นะครับ ไม่มีแท่งเลย ต่อไปสีแดง นะครับ ลักษณะเดียวกัน นะครับ นี่ลักษณะเดียวกันก็คือ ไล่เฉด ไม่เป็นแท่งนะครับ ปกติสีเขียว นะครับ ไล่เฉดไป นะครับ ก็ ไม่ได้มีอาการเป็นแท่งนะครับ สีน้ำเงิน นะครับนี่ เช่นเดียวกัน ก็เป็นไล่เฉด ถ้าออกมาด้านนอกจะเห็นนะครับ อันนี้เป็น natural นะ ถ้า banding อันนี้คือตัวอย่างที่เป็น banding จะเป็นแท่งๆ ไม่เรียบนะครับ นี่ตัวอย่างเฉยๆ ไม่ใช่ของจริง ทีนี้มาดูที่ wallpaper นะครับ อันนี้ wallpaper จริงนะครับ ความละเอียด wallpaper ก็คือความละเอียดเท่ากับหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ความละเอียด wallpaper 3840 คูณ 2160 นะครับ เป็นไซส์เดียวกับหน้าจอนะครับ นี่ 3840 คูณ 2160 นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆครับ ก็จะเห็นว่านี่หน้าจอสีพื้นสีขาวๆ ก็ไม่มี banding นะครับ ไม่เป็นแท่งๆ ก็สีเรียบดีเสมอกันดีนะครับ ซึ่งปกติดีนะครับ อย่างดู wallpaper อื่นก็ได้ ตัวอย่างนี้นี่ครับ สีก็ค่อนข้างที่จะเสมอนะครับ เสมอแหละ ไม่ได้เป็นแท่งๆแท่งๆเป็น banding อย่างนี้นะครับ ถือว่าปกตินะครับ ตัวนี้น่าจะสินค้าน่าจะปกติดีไม่มี banding นะครับ เหมือนตัวอย่างนะ ตัวอย่างเป็นแท่งๆ เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกันกับด้านล่าง ด้านล่างคือตัวปกติ ตัวอย่างเป็นแท่งๆนะครับ แต่ว่า test แล้วจอไม่ได้มีอาการเป็นแท่งๆนะครับ นี่ให้เห็นชัดๆ ไม่มี banding นะครับ สินค้าจอตัวจอปกติดีครับ